สวัสดีครับ ผม SYS2U TV นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของ ARC Wireless Solution นะครับ ตัวนี้เป็น ARC Flex รุ่น SplitStation 2 นะครับ ในกล่องจะมี 2 ตัวอุปกรณ์ให้นะครับ มีตัวอุปกรณ์แบบ Outdoor แล้วก็ตัวอุปกรณ์แบบ Indoor นะครับ ตัวอุปกรณ์แบบ Outdoor ก่อนนะครับ ตัวอุปกรณ์ Outdoor เนี่ยพูดง่ายๆคือเป็น Flex USB 2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับนะครับ ตัวรับเคยแกะกล่องให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับ wireless รองรับได้ถึง BGN 2T2R นะครับ เป็น outdoor มีเสา panel ฝังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีชุดนี้ให้ 1 ชุดนะครับ ไป bridge สัญญาณ จะสังเกตว่าเขาจะเขียนว่า outdoor 2.4 GHz CPE ก็คือทำหน้าที่ส่วนของในการ bridge ไร้สายที่ต้องการนะครับ ต่อมาผ่านพอร์ต USB จะมาเข้าตัว indoor นะครับ คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเรียกว่า iFlex นะครับ2นะครับ เป็นตัวแพร่กระจายไร้สายนะครับ แล้วก็สามารถใช้แลนก็ได้ เป็น indoor นะครับ กระจายข้างใน โดยการทำงานเนี่ยใช้คู่กับตัว Flex USB เราก็จะลากสาย USB ที่เขาให้มายาวนะครับ เข้ามาในบ้าน แล้วก็ผ่านพอร์ต USB ตัว iFlex เข้ามากระจายข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตัวอุปกรณ์นะครับข้างบนเขาจะเขียน outdoor 2.4 GHz 300 Megabit per sec CPE ก็คือตัว USB Flex USB นะครับ Indoor 2.4 150 เมกนะครับ ตัว iFlex รองรับได้ BGN แบบ 1T1R 150 นะครับ รองรับโหมดเหมือนเดิม AP Bridge นะครับ แล้วก็ Router Mode นะฮะ PoE Pass 2 นะครับ รองรับ PoE ที่ตัว iFlex นะครับ High Power นะครับ ก็ตามที่ครัวเบยเคยบอกไปแล้วนะครับว่าตัวของFlex USB เนี่ยมีเสา 15 dBi นะครับ ฝังอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็กำลังส่ง 250 มิลลิวัตต์หรือว่า 24 dBm นะครับ ตัว iFlex ที่อยู่ข้างนอก ส่วนตัวที่อยู่ข้างในนะครับ เสาของเขาเนี่ยเป็นแบบ รอบทิศทางนะครับ กระจายรอบทิศทางพื้นที่รัศมีเนี่ยก็อยู่ประมาณ 50-100 เมตรนะครับ แล้วก็รองรับ N นะครับกำลังส่ง 150 มิลลิวัตต์นะครับ 21 dBm ก็กระจายในข้างในให้เราอีกทีนึง โดยผ่าน USB เข้ามา มาดูตัวอุปกรณ์ดีกว่าครับ ตัวของ Flex USB เคยแกะให้ดูแล้วนะครับ ในกล่องตัวนี้ชุด Split นะครับ ก็จะเป็นชุดเซตนะครับ จัดเซตไว้ให้ ระหว่าง Flex USB ไป bridge ไร้สายมานะครับ ผ่านพอร์ต USB นะครับ config ก็ ลง driver เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็พอเกาะเรียบร้อยก็เอาพอร์ต USB เนี้ย มาต่อเข้ากับตัว iFlex นะครับ ได้เลยจะผ่านช่อง USB 1 เข้ามานะครับ เมื่อได้สัญญาณหรือว่าเชื่อมต่อ Connect แล้วนะครับ ก็ เราก็จะเอาช่องตรงนี้จะมีช่อง LAN นะครับ Ethernet 0 รับไฟเข้ามานะครับ 24 โวลต์ ส่วน Ethernet 1 เป็นแบบ Pass Through นะครับ ก็สามารถเปิดให้ไฟออกมาตรงช่องนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง LAN ธรรมดา มีปุ่ม Reset 1 ช่องนะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ออกมาให้ดูก่อนนะครับ มี Flex USB นะครับ iFlex นะครับ ตัว Flex USB ก็คงไม่มีอะไรเยอะนะฮะ เพราะว่าจะมีตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ จะมีฐานยึดนะครับ ฐานยึดเคยประกอบให้ดูแล้วนะฮะ ปรับก้มเงยได้ รัดกับเสาก็ได้ รัดกับผนังก็ได้นะครับ แล้วก็ แพด AC ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับตัวของ Flex USB นะครับ แต่จะมาเกี่ยวกับตัว iFlex นะครับ ที่ใช้ PoE เข้ามานะครับ แล้วก็ USB นี่ของFlex USB นะฮะ ก็จะมีสกรูต่างๆให้นะครับ ตรงนี้อยู่ Accessory เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วตัว PoE นะครับ ก็ใช้ 24 โวลต์ แล้วก็ 0.7 แอมป์นะฮะ มาตรฐานของตัว ARC Wireless Solution เขาออกแบบมาเป็น 24 โวลต์นะครับ 0.7 นะฮะ โอเค สาย USB ก็ ยาวเกือบ 3 เมตรนะครับ แล้วก็เราก็จะลากจาก USB ตัวนี้นะครับ เข้าที่ตัว Flex นะครับ USB แล้วส่วน USB ที่ปลายสาย มาเข้า iFlex นะครับ เพื่อเป็น AP ปล่อยอีกทีนึงนะครับ รูปแบบการต่อจะประมาณนี้นะฮะ ส่วน PoE ก็เข้าช่อง Ethernet 0 นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเข้า config ผ่านสาย LAN ที่ช่อง PoE เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้คู่มือจะมีอยู่ในเว็บ แล้วก็คู่มือการติดตั้งนะครับ ที่ให้มาในกล่องนะฮะ คุณสมบัติก็อย่างที่บอก Flex USB 2 ไป bridge ไร้สายมาเป็นแบบ CPE รับความเร็วสูงสุด 300 เมกะบิต per sec ทั้ง BGN นะครับ เสา 15 dBi กำลังส่ง 250 มิลลิวัตต์ พูดง่ายๆถ้าเจอ True Wi-Fi ก็แรงเลยครับเพราะว่าตอนนี้ True Wi-Fi ก็ปล่อยเป็นแบบ N 300 แล้วด้วยนะฮะ ต่อมา ลาก USB เข้ามาตัว iFlex นะครับ เป็นตัวขยายสัญญาณให้เราอีกทีหนึ่งผ่าน USB นะครับ เดี๋ยวตัวอุปกรณ์จะรู้จักกันเองอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ ปล่อยข้างในบ้านให้เรานะครับ ก็เป็นแบบ N 1 T 1 R นะครับ แล้วก็ใช้พอร์ต LAN ได้นะครับ ที่ตัว PoE ออกมาใช้ ต่อขยายเป็น LAN ก็ได้ไร้สายก็เกาะที่ตัว iFlex นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ความเร็วรองรับที่ตัว iFlex ก็ 150 เมกนะครับ กำลังส่งก็อยู่ที่ 150 มิลลิวัตต์นะครับ อุปกรณ์ของตัวARC นะครับ ตัวนี้เป็นชุด split นะครับ เป็นชุด split จัดเซตคู่นะครับ เป็น SplitStation 2 นะครับ จัดชุดระหว่าง Flex USB 2 นะครับ กับ iFlex นะครับ ก็ถ้าสนใจข้อมูลก็เข้าไปที่เว็บ SYS2U นะครับ ก็ขอจบการรีวิวครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ